สวัสดีครับพบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอ่านักเตะนะครับ อ่าไอคอนนะครับอาร์เจนตินานะครับอ่าสองไอคอนนะครับ ก็จะมาเป็นอ่า Zanetti มาตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู บี นะครับ แล้วก็จะเป็นเซบาสเตียนเวรอนมาตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ สรุปนะครับ Zanetti นะครับจากการที่ผมลองเล่นนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สรุปนะครับ เติมเกมรุกนะครับผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ เปิดบอลนะครับผมให้ เก้า นะครับ ส่งไกลนะครับผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ ส่งใกล้ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ เติมมาจบสกอร์ผมให้ แปด นะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งนะครับผมให้ S นะครับ ยืนตำแหน่งนะครับ ตัวแกยืนอยู่ในระดับแค่ดีนะครับ เพราะว่าตัวแกชอบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ขึ้นก็ขึ้นสุด ลงก็ลงสุดนะครับ ทีเนี้ยทำให้ตัวแกเหมือนประมาณว่ากลับตำแหน่งไม่ทันนะครับ ส่วนเติมเกมรุกก็คือเติมดีดีมากนะครับ แล้วก็เปิดบอลก็โอเคเข้าเป้านะครับ ส่วนอ่าส่งบอลใกล้บอลไกลก็ปกติอยู่แล้วนะครับ ส่งโอเคอยู่แล้ว ส่วนเติมมาจบสกอร์ ยิงไม่ดีครับ ยิงไม่ค่อยเข้า Zanetti ยิงไม่ค่อยเข้า ยิงไม่ค่อยคมนะครับ ตัวนี้จบสกอร์ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายปั้นเกมทำเกมมากกว่านะครับ ต่อไปนะครับ ด้านเกมรับนะครับ เกมรับนะครับ ผมให้ เก้า นะครับ ตัดเกมผมให้ เก้า นะครับ แย่งบอลผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ แย่งโหม่งผมให้ แปด นะครับ แข็งแกร่งผมให้ เก้า นะครับ ความไวผมให้ เก้าจุดห้า สปีดต้นผมให้ เก้า ใช้สกิลผมให้ เก้าจุดห้า อ่า ตัว Zanetti เป็นนักเตะสี่ดาวนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ใช้สกิลดีนะครับ ตัวนี้ สปีดต้นก็โอเคนะครับ ความไวก็คือเป็นตัวที่เติมเกมรุกก็ต้องมีความไวในตัวสูงอยู่แล้วนะครับ แข็งแกร่งก็โอเคไปเรื่อยๆได้ใช้สกิลหลบไปได้นะครับ อ่า แย่งโหม่งตัวเล็กครับ แย่งโหม่งยากนะครับ เกมรับจะโดนแกโดนเจาะ อ่า ลูกโหม่งเสาสองแกจะมาวิ่งมาปิดทีไรโดนตลอดนะครับ แล้วก็ตัดเกมก็อยู่ในระดับโอเค แล้วเกมรับอยู่ในระดับโอเคนะครับ Zanetti โชคร้ายตรงที่ว่าฝั่งที่เขาต้องมาเจอก็คือฝั่ง อาร์ ดับเบิลยู ฝั่งตรงข้ามนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ฝั่งตรงข้ามแม่งมีแต่ตัวโหดๆคือแบบพวกเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ย Zanetti เนี่ยสู้ได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับ ตัวแกก็เลยเหมือนโดน nerf ๆหน่อยก็คือลำบากหน่อยไม่ได้โหดเหมือนไอ้ฮาคิมี่นะครับ ข้อดีของตัวแกก็คือลูกตั้งเตะนะครับ หรือว่าลูก cross นะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณว่าลูกเตะมุมหรือว่าลูกฟาวเนี้ยโยนเข้าไปให้ผู้เล่นของเราหม่งนะครับ ส่วนข้อเสียคือเติมเกมรุก แล้วกลับตำแหน่งไม่ทันนะครับ ก็จะโดนเจาะของแก ง่ายหน่อย แล้วก็เป็นนักเตะเก้าขีดนะครับ เล่นได้จบเกมนะครับตัวนี้ แต่ถ้าโดนเผาโดนเอ็มบัปเป้เผาบ่อยๆก็เล่นไม่จบครับ หาสำรองไว้ก็ดีนะครับ สักกองหลังสักตัวหนึ่งนะครับ Veron นะครับ อ่า ของ Veron นะครับ จบสกอร์นะครับ ผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ ส่ง ส่งบอลใกล้นะครับ ผมให้ เก้า นะครับ ส่งบอลไกลผมให้ แปดจุดห้า นะครับ เติมมาหม่งผมให้ เก้าจุดห้า นะครับ ยืนตำแหน่งผมให้ S บวกนะครับ ฟรีคิกก็ไม่แนะนำนะครับ ลูกตั้งเตะก็ไม่แนะนำนะครับ อ่า เอาตัวแกออกมาหม่งดีกว่านะครับ ถ้าลูกตั้งเตะ แล้วก็ฟรีคิกก็ตัวอื่นก็มี ก็เอาตัวอื่นดีกว่านะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งดีนะครับ เป็น อ่า พลังแฝงคือตาเหี่ยว ยืนตำแหน่งดีมากตัวนี้ ตัด อ่า เติมมาหม่งก็ดีนะครับ สรีระร่างกายใหญ่นะครับ เติมมาหม่ง ส่งบอลไกลผมไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ว่าส่งบอลใกล้ก็อยู่ในระดับกลางนะครับ จบสกอร์ดีมากครับ ยิงคมครับตัวนี้ ต่อไปนะครับอ่าด้านเกมรับนะครับ ตัดเกมนะครับ อยู่ผมให้เก้านะครับ แล้วก็แย่งโหม่งผมให้เก้านะครับ แข็งแกร่งให้สิบนะครับ ความไวผมให้เก้านะครับ สปีดต้นผมให้เก้านะครับ ใช้สกิลผมให้เก้าจุดห้านะครับ ตัวนี้ใช้สกิลดีนะครับ แล้วก็อ่าสปีดต้นอะไรอยู่ในระดับกลางนะครับ ไปเรื่อยๆได้นะครับ แข็งแกร่งนะครับ ตัวใหญ่ แล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งครับ เบียดได้นะครับ อ่าแย่งโหม่งโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัดเกมก็โอเคนะครับ อ่าบัคตาเหี่ยวตัดเกมดีอยู่แล้ว แย่งโหม่งก็โอเค Veron นะครับ เป็นนักเตะอ่าสกิลสี่นักเตะสี่ดาวนะครับ เท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวา เท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับ อ่าส่วนใหญ่เท้าขวาจะคมกว่านะครับ แล้วก็ใช้สกิลสี่ดาวโอเคนะครับ สกิลเอาตัวรอดเยอะไปได้เรื่อยๆอยู่แล้ว อ่านักเตะเก้าขีดนะครับ เหนื่อยเหนื่อยไว Veron เหนื่อยไวครับ ใช้พลังงานเยอะ เหนื่อยไว เตรียมสำรองไว้ก็ดีนะครับ ข้อดีนะครับก็คือแกสมดุลกับเกมนะครับ ไปกับเล่นกับระบบโอเคนะครับ เติมโหม่งเติมยิง ตัดเกมช่วยเหลือกองหลังช่วยเหลือกองหน้านะครับ โอเคสมดุลนะครับ แต่ข้อเสียก็คือแกเหนื่อยไวครับ แกเล่นทุกตำแหน่งไง แกไปทุกตำแหน่งแกก็เลยเหนื่อยไว แนะนำก็ก็คือเตรียมสำรองไว้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ซี เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ สรุปคร่าวๆสองตัวก็มีดังนี้แหละครับ Zanetti กับ Veron นะครับ ตำนานอาร์เจนตินาสองอ่าสองตำแหน่งนะครับ อ่าถ้าใครชอบก็ไปลองหาเล่นกันได้ เพราะว่าหนึ่งเคมีเขาตรงกันแล้วเขายืนอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งฝั่งขวานะครับ จะยืนฝั่งขวาฝั่งเดียวกัน ทีนี้มันจะเชื่อมกันไป ถ้าแนะนำนะครับ มีเมสซี่มาอีกหนึ่งตัวพอดีเลยครับสาม สามเลยแถบเนี้ยอาร์เจนตินาเคมีเชื่อมตรงกันเกมรุกฝั่งขวาโอเคเลยนะครับ มีทั้งตัวตัดเกมตัวตัวทำเกมตัวเติมเกมแล้วก็ตัวขึ้นมาซ้อนนะครับ น่าสนใจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเขาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ เกมนี้ ผู้เล่นอ่าของเราก็จะมาในแผน สี่สามสาม นะครับ Holding นะครับ ส่วนเขาจะมาในแผน สี่สามสาม Holding เหมือนกันนะครับ หลักๆของเขาก็จะเป็นนักเตะ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ฟุตบอลโลกนะครับ โอเคมาเริ่มเกมเคลียร์นะครับ โรนัลดินโญ่นะครับ ให้มาชาบี ชาบีให้ Zanetti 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 ให้ชาบี Veron Veron ใช้สกิลหลบมา Veron ยังยังได้อยู่เห็นไหมครับ มีความแข็งแกร่ง ยังถือว่าเบียดได้อยู่ Veron ไล่บอลละ โอเค เราครองเกมไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบ โรนัลโดครับนะวิ่งถอยลงมาครับ ไม่ต้องรีบนะครับอ่าตอนนี้ผมขึ้นมาจนถึงแรงค์หนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ มาครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แรงค์ผมอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับอ้าวเขาใช้บอลโยนมา จังหวะยิงติดเซฟสไมเคิลนะครับ จังหวะนี้ โอเค เรายังเซฟเขาได้นะครับ มาดูลูกนี้ครับ เขาโยนมาชาบีมง ยังไง ล้ำหน้าแล้วครับ ฮาคิมิ โอเคครับ จังหวะนี้ล้ำหน้านะครับ มาดูภาพช้านะครับ มง เรามงเคลียร์ไปติดกองกองหน้าเขานะครับ แล้วก็เขามาในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ มาจากลูก อ่าเตะมุมนะครับ เดี๋ยวลูกนี้ฟอรินานเตะเปิดขึ้นไป โรนัลดินโญ่ให้มาเบอร์แคมป์ใช้ skill หน่อย ชาบีให้มาเวลอน เวลอนแทงมาให้หลุยฟิโก้ หลุยฟิโก้ทำยังไง วน ให้มาเวลอน เวลอนให้ Zanetti ชาบี เบอร์แคมป์ให้มา อื้อหือติดนะครับ จะใช้ skill หลบหน่อย เอ็มบัปเป้ให้มา เนี่ยครับ อ่า Zanetti จะเหนื่อยหน่อยนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกับเอ็มบัปเป้นะครับ บูโน่ บูโน่ไม่มีความไวไม่ต้องกลัว บูโน่จ่ายบอล ดอกบามา จูดให้มาอัลลาบัต เฮอร์นันเดสให้เอ็มบัปเป้มา เอ็มบัปเป้จี้ขึ้นมา เอาเสียบไม่โดน จังหวะนี้เอ็มบัปเป้หลบสองมายิงเรียบร้อยเลยครับ เขานำนะครับหนึ่งศูนย์โอ้โห ลูกนี้ไปพลาดไปกดเสียบนะครับ ดูภาพช้าเนี่ย เราไปกดเสียบนะครับ เสียจังหวะเลยครับ แล้วเขาหลบสองนะ Zanetti พลาดนะครับ จังหวะนี้ เนี่ย Zanetti เนี่ย แกไม่อาพับตรงที่ว่าแกมาเจอตำแหน่งโหดๆไงครับ Zanetti เติมเกมลุกขึ้นมา Zanetti เขาจะยืนสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเล่น อาร์ ดับเบิลยู วี เอ แอล ดับเบิลยู วี นะครับ ตำแหน่งเขาทำให้เขาจะยืนสูงอยู่แล้วนะครับ เขาไม่ได้เป็น อาร์ บี โดยตรงนะครับ แต่ผมจับเขามายืน อาร์ บี นะครับ จังหวะนี้ให้มาเวลอน เวลอนให้ลุยฟิโก้ ลุยฟิโก้ใช้กิลหลบเข้ามา ลุยฟิโก้ยังหลบเข้ามาได้อยู่ ลุยฟิโก้ไหลมา เวลอนยิง เบาๆครับ เติมเกมลุกมายิงลูกนี้ แปรเบาๆเข้าไปที่เสาแรกนะครับ โอ้โห ดูภาพช้านะครับ ลุยฟิโก้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเข้ามานะครับ แล้วไหลมาเวลอนแปรเสาแรกคมๆเนี่ยครับ ง่ายๆไปเรียบๆไปนะครับลูกนี้ โอเคนะครับ เขาได้เคลียร์ครับ บูโน่ให้มาด็อกบา ด็อกบาให้มาจูด จูดให้มาเฮอร์นันเดส เฮอร์นันเดส โยน เอาฉลับมาเขายังได้อยู่ เอ็มบัปเป้หลุดไปแล้ว โยนมา โค โคเตะทิ้งก่อน จบครึ่งแรกก่อนนะครับ เอา โอ้โห โอเคครับ จบครึ่งแรกครับ สกอร์หนึ่งหนึ่งครับ สังเกตนะครับเมื่อกี้เนี่ย เอ็มบัปเป้หลุด หลุด หลุดบ่อยมากเลย Zanetti ยืนสูงนี่แหละข้อเสีย Zanetti แกชอบเติมเกมลุกไง แนะนำมาเล่นหลังห้านะครับ Zanetti น่าจะโอเคกว่านะครับ เอาเขาใช้บอลโยนมาตัดมาลูกนี้ มง โอ้โห เขานำแล้วครับ สองหนึ่ง โอ้โห เล่นลูก ลูกขี้โกงเลยครับลูกนี้ โอ้โห เขี่ยตัดมาแล้วก็โยนมานะครับ ดูดอกบา วิ่งมามงตัดหน้าชไมเคิลเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์นะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่นะครับ มานะครับ ซูฟิโก้ เวลอนมา เวลอนโดนด็อกบาแย่ง ฟาวครับลูกนี้ เข้าข้างหลังนะครับ กูมัน เตะ ไหลมา เวลอน เวลอน ฟาวไหม ฟาวนะครับ ลูกนี้ เวลอน จะใช้ skill หลบ แต่เขาแซะ skill นะครับ กูมัน ยังไง มันเล่นสั้นนะครับ ชาบีมาจังหวะนี้ยิง โอ้โหก็ยังเซฟได้นะครับ โรนัลโดปาดเข้ามาโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ให้มาเวลอน โรนัลโด เวลอนยังได้อยู่เรียบร้อยครับลูกนี้เวลอนสวยงามครับ เข้าขวานะครับ เต็มข้อเลยครับลูกนี้ โอ้โห จังหวะปั๊มบอลคุกคิกนะครับ Veron อยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ เนี่ย จังหวะปั๊มบอลคุกคิกมาแล้วก็เข้าขวา Veron เรียบร้อยเลยครับ เสมอ สองสอง ครับ มันมากครับเกมนี้ มาดูต่อนะครับ ยังไม่จบนะครับ เพิ่งนาทีที่ ห้าสิบเก้า นะครับ สองสอง แล้วครับ ฮาคิมี่โยนมาเขายังใช้ลูกเดิมอยู่ ไม่ได้นะครับ ชไมเคิลดักทันนะครับ ลูกนี้ โคนะครับ ให้มา ตัดมาให้เบิร์กแคมป์ เบิร์กแคมป์ให้มาชาบีนะครับ ชาบีให้เวลอน เวลอนให้ลุยฟิโก้ ลุยฟิโก้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวมาเรื่อยๆ วนก่อน วนก่อน เขายังไม่เข้าบอล วนก่อนไหลมา Zanetti Zanetti จะโยนติดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ได้เตะมุม โอ้ เวลอน เนี่ยมันเหนื่อยไวนะ ทีที่เจ็ดสิบเขาก็เปลี่ยนออกแล้วครับ อันนี้บอทเปลี่ยนให้นะครับ โยนมาโรนัลโดเรียบร้อยครับ ลูกนี้ สามสอง ครับ โอ้โห ลูกนี้หลุยส์ฟิโก้โยนมาครับ เปิดมุมโยนมา ปกติผมจะเอาเป็น Zanetti นะ แต่ว่าเกมนี้ลืมเปลี่ยนแล้วป่ะ น่าจะเปลี่ยนแผนแล้วทีนี้ ไม่ใช่คนเป็น อ่ะ ลูกตั้งเตะเลยไม่ใช่ Zanetti นะครับ แต่ว่าแกใช้ได้นะครับ ลูกตั้งเตะ Zanetti อันดับหนึ่งนะครับ บอกเลย ไม่เป็นไรครับ อ่ะ มาดูกัน เขายังใช้แผนเดิมอะ สามลูกเขาจะใช้แผนเดิมหมดเลยเหรอวะ เขี่ยดู โคตรโกงเลย ลูกเนี้ยบอกเลย ถ้าใครทำเป็นโหดๆนะ ไม่แปลกหรอกที่แบบขึ้นมาในระดับแบบ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน เอ็ม ได้อะ เพราะว่าลูกอย่างเงี้ยมันกันยากครับ ส่วนใหญ่เราจะแพ้ทางลูกแบบเนี้ย ผมก็ทำไม่เป็นนะ บอกตรงๆเลยไม่เคยใช้ลูกโกงลูกนี้เลย ทำไม่เป็น อยากจะหัดอยู่นะครับ แต่ก็แบบว่ากลัวแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่อยากหัด เพราะเราทำช่องด้วย ลูกนี้ยิง อื้อหือ ชไมเคิลเซฟได้นะครับ โอ้โห มาเปลี่ยนตัวออกนะครับ เอาโอเว่นเข้ามา หลุยส์ฟิโก้โยน มุมเดิมเลย โอ้ลูกนี้ลึกไปหน่อย โอ้โห โยนมา นาทีที่แปดสิบแปดแล้วเพื่อน ยังไง โยนมา โค โคเบียดไว้ เออ โคส่งคืนหลัง เอาเราดึงจบเกมเลย เราก็ไม่โอเคด้วยที่เขา เล่นลูกเขี่ยแล้วก็โยนอย่างเดียว โอเคครับ จบเกมครับ จบไปในสกอร์ สามสอง นะครับ อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ Veron เขาก็จะเติมไปยิงบ่อยๆ แล้วก็ Zanetti ก็จะเติมเกมลุกสูงหน่อย ถ้าแนะนำเล่นหลังห้านะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ